วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ทอด KFC
ไก่ทอด KFC ฉลองเท่าไหร่
สองพัน
สองพัน Subscribe ครับ
sub สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานนะครับวันนี้เจอกับพี่นันเกิม
กับพี่โชกุน
กับน้องชาปังครับ
อ่าน้องชะปังครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับเมนูวันนี้
วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ทอด KFC
ไก่ทอด KFC ฉลองเท่าไหร่
สองพัน
สองพัน Subscribe อ่านะครับวันนี้เราจะมาทำไก่ทอด
sub
KFC นะครับฉลอง สองพัน Subscribe นะครับกับเมนูง่ายๆนะวันนี้เราต้องฉลองกับเด็กๆนะครับก็มีพี่โชกุนเลยนะครับพี่โชกุนตรงนี้นะครับแล้วก็น้องชาปังนี่นะครับเดี๋ยวโดนด่าว่ากันอีกทีนะ <laughs> มาครับเราจะมาเริ่มต้น
อ้าย
โอ้ เราจะมาเริ่มต้นจากการเอาไก่ครับวันนี้ของพี่โชกุนเป็นไก่อะไรครับ
ไก่บาร์บีคิว
บาร์บีคิวนะครับนี่หมักบาร์บีคิวนะครับส่วนของน้องมังน้องมัง <laughs> สองน้องปังหมักผงปาปริก้านะครับปาปริก้าครับอย่างแรกที่เราจะทำคือเราจะเอาไก่นะครับมาชุบแป้งนะครับเป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับชุบไปก่อนอ้าวทุกคนทำเลย
เอา
ชุบน้องมัง
เอา
ชุบแป้งครับ
โอ้ รุนแรง
รุนแรงมากนะครับอ้าวเรียบร้อยแล้ว ต้องเอาไปชุบน้ำหน่อยนึงนะครับรอบนี้เอาชุบน้ำด้วยนะครับชุบน้ำนะครับอืม
ชอบหน้ามั้ง
ไม่ล้างไม่ล้างนะครับชุบชุบเฉยๆนะครับแล้วก็เอาไปลงแป้งอีกทีนึงนะครับลงแป้งนะครับ อ่า นี่ครับก็จะได้แบบ
ทำไมมันเลอะเทอะอย่างนี้
หนาๆแบบนี้นะครับหนาๆแบบนี้ถ้าใครอยากได้แบบหนาอีกนะครับอยากได้หนาอีกก็ชุบน้ำอีกหน่อยนะชุบน้ำอีกรอบนึงนะครับอาจจะลุงลังกันหน่อยนะครับนี่ครับชุบชุบชุบให้หนาๆนะครับ
อยากได้ รอบสอง
นี่ครับมันก็จะได้ ไก่ประมาณอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับได้ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะครับเป็นไก่ KFC เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาพักก่อนนะอันนี้เป็นบาร์บีก้าใช่ไหมบาร์บีก้าของพี่ชุกุลเป็นอะไรนะ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวนะครับมาเอาคลุกคลุกคลุกหมดเลยนะครับคลุกหมดเลย
โอ้ย ไม่ถึง
ทีละชิ้นทีละชิ้นชิ้น
ไม่ถึงนี่
ทีละชิ้นนะครับตอนนี้สลองสองพัน subscribe โอ้โหทำเหมือนได้เป็นสองล้าน
สาม
subscribe นะครับเล่นกันสนุกสนานเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดีครับนี่รอบแรกมันจะชุบเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็เอามาชุบน้ำนะครับชุบน้ำ
ไฟแตก
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ้าว
ไว้นี่เลยได้เบอร์กระบอก
ก็เอามาคลุกแป้งอีกนะครับ
ปอดไว้นี่ได้เหรอ
ใส่วางได้เลยวางได้เลย นี่นะครับ สนุกสนานเลยครับเป็นกิจกรรมของเด็กๆได้เลยนะครับใครที่อยากให้เด็กๆช่วยทำกับข้าวนะครับลองเอามาเล่นดูนะครับแต่ต้องเป็นพื้นที่ที่เลอะเทอะได้นะ
ปลามันสกปรก
อ่าครับก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับเก็บพักไว้นะครับ ตอนนี้เราเริ่มขยับกันเข้ามาแล้วนะครับ
ช่วยด้วยข้างล่างวะ
อืม
อ้าว
กาแบบไว
ของน้องปังชุบกี่รอบครับน้องปังชุบน้ำกี่รอบครับ สามรอบเลยนะครับของน้องปังชุบน้ำสามรอบนะครับ
หมาเตอะ
ช่วงนี้เรากำลังรอน้ำมันร้อนนะครับตอนนี้เราก็เตรียมคลุกไก่กันก่อนนะครับอืม ตอนนี้เริ่มชุลมุนแล้วครับเริ่มชุลมุน แม่บี้แป้งหมดแล้วเดี๋ยวเราพักไปเอาแป้งแป๊บนึงนะครับเอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการคลุกแป้งนะครับ ผงปาปริก้า นะครับแล้วก็ถือไว้ก่อนน้องปังนี่ของน้องปังนะครับผงปาปริก้านะครับ แล้วอันนี้เป็นของพี่โชกุนนะครับอันนี้เป็นอะไรนะครับพี่โชกุน
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวนะครับก็จะประมาณอย่างนี้นะครับคนละหกชิ้นเลยนะครับดูว่าฝีมือของใครคลุกแป้งจะได้แบบกรอบแบบ KFC มากกว่ากันนะครับ
เลยอะไร
อ่าของโชกุนถือไว้ครับเราจะเริ่มทอด
ที่ดิน
เราจะเริ่มทอดผงปาปริก้ากันก่อนนะครับจะใช้ส่วนสะโพกนะครับส่วนสะโพกทอดก่อนนะครับใส่ไปเลยนะครับ
ตุ้มตาม
โอ้นะครับ
ไม่เห็นชาเลย
ครับใส่เอาสะโพกใส่ลงไปก่อนนะครับ ทีละสามชิ้นนะครับทีละสามชิ้น
เริ่มได้กลิ่น
นี่ครับ โอ้ยังมีพื้นที่อยู่นะครับเพื่อนๆมีพื้นที่อยู่ใส่เข้าไปอีกสัก หนึ่งชิ้นเข้าไปนี่เป็นขานะครับหรือเป็นน่องนั่นเองได้อยู่ครับใส่เข้าไปครับนี่ครับเป็นน่องนี่ครับ นี่ครับ ยังได้อยู่ครับเพื่อนๆยังได้อยู่ครับ
แยกไม่ออก
นี่ครับ ต้องแบบนี้ครับแบบนี้ ลงไปโอ้โห ไม่เห็นอะไรเลยครับทุกท่านครับเอาละครับหม้อแรกนะครับเป็นผงปาปริก้านะครับเราจะใช้เวลาในการทอดก็ประมาณสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวตามดูกันว่าเราจะได้แบบ KFC ไหมแบบแรกส่วนแบบของพี่โชกุนนะครับเป็นแบบบาร์บีคิวจะเป็นการทอดในรอบที่สองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผลงานการทอดรอบแรกจะเป็นยังไงนะครับคอยติดตามรับชมกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับชุดแรกของเรานะครับเป็นไก่หมักปาปริก้านะครับไก่หมักปาปริก้านะครับ
ไก่มัน
โอ้โหหน้าตา KFC ชัดๆเลยนะครับตอนนี้อ้าวต่อไปครับยังไม่เสร็จเลยครับภารกิจของเราอีกหนึ่งชุดครับนี่ครับ ไก่หมักบาร์บีคิวของพี่โชกุนครับเดี๋ยวเราจะเอาลงมาทอดกันแล้วนะครับ เริ่มต้นจากนี่เลยครับ สะโพกครับสะโพกครับ ลงไป
อันนี้มีเสียง
อันนี้มีเสียงใช่ไหม
ครับ
ดังสู้ซี่เลยนะครับ นี่ครับสะโพกครับ
ปาปริก้าไม่มีเสียงแต่บาร์บีคิวมีเสียงเพราะน้ำมันมันร้อนแล้ว
อืม น้ำมันมันร้อนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลาในการทอดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ นาที เมื่อกี้กี่นาทีนะ สามสิบ นาทีใช่ไหมครับ
ครับ
สามสิบ นาทีครับ ต่อไป ยี่สิบ นาที เพราะน้ำมันมันร้อนแล้ว เหมือนพี่ชุกุลบอกนะครับ
ชิ้นสุดท้าย
ชิ้นสุดท้าย
โรยโรยโรย
อืม
บู
โอเคครับ รออีก ยี่สิบ นาทีครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันรีวิวตอนชิมรสชาติกันเลยครับนะครับ หม้อที่สองของเราสุกแล้วนะครับ เป็น ไก่ทอด KFC แบบบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
นะครับ ส่วนปาปริก้าของน้องปังสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกรอบของน้องปังกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวชิมพร้อมๆกันครับ ได้เวลาเอาบาร์บีคิวขึ้นจากน้ำมันของเราแล้วนี่ครับเพื่อนๆครับ ว้าว สีสวยมากนะครับ วางเลยครับ วางเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพ พร้อมๆกันนะครับ ขามันเหมาะกับคนจริงๆครับ ดูดิครับ โอ้โห รอบนี้ขาบิ๊กบิ๊กเลยนะครับ เหมาะกับของพี่โชกุนมากนะครับ นี่ครับ โอ้โห
โหน้ำมันเยิ้ม
น้ำมันเยิ้มเลยนะครับ เดี๋ยวให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดหน่อยเพราะน้องปลามันแห้งแล้วนะครับ
ให้มันชุ่มฉ่ำ
ของพี่โชกุนยังชุ่มเฉียมด้วยน้ำมันอยู่ เพราะว่าเพิ่งเอาออกจาก
น้ำมัน
น้ำมันนะครับ นี่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ
พอดีเป๊ะ
ดูครับนี่ครับ อ๋อสิบสองชิ้นนะครับ กับไก่ทอด KFC นะครับก๊อปปี้ไลท์ของเขามานะครับ ด้วยสองสูตรนะครับ ก็จะมีสูตรหมักผงบาร์บีก้า แล้วก็สูตรหมัก ผงบาร์บีคิว เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนั่งกินกันเลยครับ กับสามหนุ่มสามสไตล์ครับ พี่นันเกิ้มพี่โชกุนและน้องชาปังครับ ไปกันเลย ได้เวลาที่เราจะลงมือในการทานไก่ KFC ของเราแล้วนะครับ พร้อมหรือยังเด็กๆ
พร้อมแล
พ้ร้อมแล้วนะครับ
ว
นี่ครับดูกันอีกทีครับกับหน้าตาไก่ KFC ของเราครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ น่าทานมากๆนะครับ มาด้วยกันสองสูตรในวันนี้นะครับสองสูตรเป็นการฉลอง สองพัน Subscribe นะครับกับเด็กๆนะครับ กับน้องชาปางแล้วก็พี่โชกุนนะครับ ที่ช่วยกันทำช่อง YouTube ของเรามานะครับ ได้ถึง สองพัน Subscribe นะครับ ภายในเวลาปีครึ่งนะครับ ปีครึ่งนะครับ ปีครึ่งกับ สองพัน Subscribe ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละเนาะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนเด่นคนดังอะไรครับ เราทำเรื่อยๆทำแบบสนุกสนาน คิดอะไรได้ก็ทำนะครับ แต่หลักๆของเราก็จะเป็นในรูปแบบของการทำอาหารการกินการรีวิวนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีคนนึงตั้งใจฟังอีกคนนึงก็ตั้งใจกินนะครับ อ้าวพร้อมแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มสูตรแรกของเรานั่นก็คือสูตรหมักผงปาปริก้านะครับ เริ่มจากผงปาปริก้าเลยอ่านี่ของน้องปังนะครับ ผงปาปริก้าชูชูให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อย นี่ครับ ของพี่โชกุนสวยไหมนี่สวยไหมอ่านี่สวยกว่าอ้าวของพี่โชกุนครับนี่น้องปังโชว์หน่อยผงปาปริก้า
เอาชนกันหน่อยสิ
นะครับอืมเอาชนชน ควาบโอ้โห เสียงดังมากครับโอ้กรอบมากชนกันเสียงดังควาบเลยนะครับอือพร้อมนะครับไปนะครับอ่าที่ดำๆเนี่ยนะเพื่อนๆนะเด็กๆกินได้เลยนะที่ดำๆเนี่ยก็คือว่ามันไปโดนตรงอ่าตัวหม้อนะครับเพราะว่าเวลา KFC เขาทอดเนี่ยเขาจะทอดบนตะแกรงฉะนั้นแล้วมันจะไม่โดนอ่าตัวหม้อตัวความร้อนโดยตรงมันก็เลยไม่มีอะไรดำๆแต่อันนี้ของเราเนี่ยที่มันดำๆหน่อยนี่คือมันไปโดนตรงกระทะนะครับไปโดนตรงกระทะอ่าพร้อมแล้วกินเลยนะครับ อืม อืมบอง โอ้โห
หาย
สุกพอดีครับเพื่อนๆเนี่ยอืม สุกพอดีเห็นไหมครับอืม
อร่อยมาก
อร่อยมากเนาะ รสชาติหมักอย่างน้อยประมาณสิบห้านาทีนะครับตอนหมักเนี่ยพี่หนังเกิลไม่ได้ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับมีผงปาปริก้านะครับแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำตาลนิดๆพอนะครับสามอย่างแค่นั้นจบเลยนะครับส่วนแป้งไม่ต้องหมักนะครับแป้งทอดกรอบเนี่ยเขาจะมีรสชาติเค็มหน่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วเวลามาเจอกับผงอะไรพวกนี้รสชาติจะพอดีแล้วก็ ถ้าเราจิ้มกับ ซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกเนี่ยสบายๆเลยนะครับอันนี้ก็กินง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันหายร้อนแล้วนี่ครับพิสูจน์กันเลยครับว่ามันสุกจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วเนาะเมื่อกี้พี่โชกุนน้องชาปังนะครับเขาคลุกแป้งเนี่ยก็เป็นเนื้อดิบๆเนาะเป็นไก่ดิบๆเลยไม่ใช่ไก่ไก่นึ่งหรือไก่ต้มมาก่อนนะครับอืมรสชาติถูกใจไหมพี่โชกุน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะเกือบหมดแล้วนะครับของพี่โชกุนเกือบหมดแล้วนะครับของน้องชะปังด้วยนะครับใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วน้องชะปังเป็นไงบ้างรสชาติวันนี้
อร่อย
อร่อยมากนะครับ พร้อมแล้วนะครับกับบาร์บีคิวนะครับโอ้โห ชิ้นนี้นะครับต้องมอบให้กับเจ้าของเขานะครับนี่ครับคือพี่โชกุนนั่นเองนะ
มันเห็นอะไรย้อย
มีน้ำมันหยดติ๊งๆหน่อย <laughs> นะครับ ของน้องปังชิ้นนี้เลยนะครับนี่ครับของน้องปังนะครับร้อนหน่อยนะลูกเอาวางก่อนนะครับ
ไม่ร้อน
อืมตอนนิดๆของพ่ออันนี้นะครับนี่นะครับมาชนชนชนถือได้ไหมถือได้ไหม อ่าเรามาชนน้องปังน้องปังถือมือพ่อเลยชนชน โอ้โห เสียงโคตรดังเลยนะครับนี่ เพิ่งเพิ่งเอาออกจากเตาเลยนะครับเพิ่งออกจากหม้อเลยนะครับมาเรามาชิมครับ อืมอาจจะไม่กรอบสักเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งออกจากกระทะจริงๆนะครับ อืมไม่กรอบแต่ก็กรอบอยู่ อืม อันนี้จะมีรสชาติกลมกล่อมนะครับมีรสชาติเยอะกว่าบาร์บีเอ่อบาร์บีก้าเมื่อกี้เนาะ
นี่อร่อยกว่า
อ่าหวานกว่าใช่ไหมครับแสดงว่าเด็กๆชอบผงบาร์บีคิวมากกว่าผงปาปริก้านะครับ อืม บาร์บีคิวนี่แซ่บอยู่แล้วนะครับอืมแต่เสียดายร้อนไปหน่อยครับ น้องปังสลัดน้ำมันใส่หัวเข่าพ่อครับโอ้ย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  ร้อนแล้วลูกอืม
หวานอ่ะ
อืมอันนี้จะหวานเห็นไหมเนาะนี่ครับสุกพอดีครับสุกพอดีเลยครับเนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลย ร้อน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 
เดี๋ยวก่อนว่ามันเย็นกันลูก
โอเคนะครับจะลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับด้วยผลงานของเราในวันนี้คือไก่ทอด KFC สองสูตรนะครับสูตรแรกก็คือผงบาร์บีก้าสูตรที่สองคือ
ผงบาร์บีคิว
ผงบาร์บีคิวนะครับกับวิธีการทอดแบบ KFC นะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เพื่อนๆมอบให้เรานะครับวันนี้เราฉลองกี่ subscribe นะครับ สองพัน subscribe
สองพัน subscribe
สองพัน subscribe นะครับเราจะก้าวสู่ subscribe ที่ สามพัน นะครับในอีกไม่ช้านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกด กระดิ่งนะครับให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับเราจะมากันในหลายรูปแบบทั้งพี่โชกุนน้องชะปังครับทั้งนางเอกของเราทั้งพี่นันเกิบแล้วก็จะเจอแม่บ้านสายเขียวเขาด้วยนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันอีกครั้งนะครับเอาสามคน พี่น้องครับเอาสามคนพี่น้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับนะเจอกันใหม่ที่ต่อไปครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย